พุงหรือไขมันพอกตับกันแน่ ผอมแต่พุงป่องกับพี่ปลา น้ำหนักลดแล้วแต่ยังมีพุง พุงที่เห็นหรือไขมันพอกตับที่ซ่อนอยู่ ไขมันพอกตับไม่ใช่แค่ปัญหาของคนน้ำหนักเกินเท่านั้นนะคะ คนที่ผอมก็อาจจะมีไขมันพอกตับได้ นี่คือ Thin Outside but Fat Inside ค่ะ ผอมแต่ไขมันในอวัยวะเยอะเลยนะคะ ต้นเหตุสำคัญคืออินซูลินสูงเกินไป จากอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลสูง ไขมันพอกตับแย่กว่าที่คิดนะคะ มันทำให้ร่างกายของเราดื้อต่ออินซูลิน นำไปสู่โรคเบาหวานและโรคเรื้อรังอื่นๆค่ะ ทำให้ระบบการเผาผลาญร่างกายทำงานได้ไม่ดี ลดน้ำหนักยากกว่าเดิม สามวิธีลดภาวะไขมันพอกตับ หนึ่ง ลดน้ำตาลและแป้งแปรรูป สอง กินอาหารที่ช่วยเผาผลาญไขมันพอกตับ เช่น โปรตีนและไขมันดี ได้แก่ไข่ ถั่วอัลมอนด์ ปลาแซลมอน สาม ทำ Intermittent Fasting ไอ เอฟ เพื่อการรีเซ็ตร่างกายค่ะ ผอมไม่พอนะคะ ต้องเฮลตี้ด้วยค่ะ ลดไขมันพอกตับวันนี้ สุขภาพดีไปทั้งชีวิตเลยค่ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจอยากได้เคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับสุขภาพที่เข้าใจง่าย กดติดตามพี่ปลาไว้เลยนะคะ